สวัสดีค่ะ นี่เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะแม่นและไม่แม่นสำหรับบางคนนะคะ หัวข้อนี้ค่ะ เงินและทองของคุณช่วงนี้จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นไหม เงินและทองของคุณช่วงนี้จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นไหมขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและพระอำนาจแห่งครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาตรงๆด้วยเถิด ผู้ที่ชมวิดีโอนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งสมาธิดีๆสื่อถึงไพ่ยิปซีนะคะไพ่จะได้ออกมาตรงๆค่ะ เงินและทองของคุณช่วงนี้จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นไหมขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ไพ่ยิปซีไม่ได้ดูกันเล่นๆนะคะ ดูกันจริงจังค่ะ มีมาเกือบสองร้อยปีแล้วนะคะ ถ้าสนใจทักไลน์ดูไพ่ยิปซีส่วนตัวกับหมอได้ ทักไลน์ทิ้งไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ดูทางออนไลน์นะคะ เงินและทองของคุณช่วงนี้จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นไหม ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและพระอำนาจครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาตรงๆดีๆด้วยเถิด ส่งสัญญาณที่ดีค่ะ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ บุญเก่าบุญใหม่ค่ะ คนจนคนรวยก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ สี่เหรียญทองยักษ์ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนกับเป็นการเสร็จจากการสู้รบแล้วนะคะ เสร็จศึกแล้วนะคะ คนแพ้คนชนะนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ แปดถ้วยนะคะ เป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะคะ อันนี้ค่ะ ราชินีค่ะ แล้วก็แมวดำนะคะ Queen of Wands ค่ะ มีองครักษ์เป็นแมวดำนะคะ ดอกทานตะวันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ กี่เหรียญทองยักษ์คะ หกเหรียญทองยักษ์ค่ะ มาค่ะ ไพ่ยิปซีส่งสัญญาณว่า เงินและทองของคุณช่วงนี้จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นค่ะ ทุกคนมีบุญเก่าบุญใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่มีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หากมีเวลาช่วยสวดมนต์ไหว้พระหรือทำบุญใส่บาตร เวลาสวดมนต์ไหว้พระทำบุญใส่บาตรก็อุทิศส่วนกุศลแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ร้ายก็จะกลายเป็นเบานะคะ ดีก็จะดีขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามช่วยกดกระดิ่งช่วยกด Subscribe ให้หมอใน YouTube ด้วยนะ ถ้าใครสนใจทักไลน์ส่วนตัวมาได้ เวลาดูจริงๆแล้วก็จะอธิบายเยอะๆนะคะ ตอนนี้ทำวิดีโอก็จะดูสั้นๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ